อีพ่ออีแม่ ลูกขอทำตามความฝันกันเด้อ
หวานเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ไอคนนี้สิคะมัวแต่เล่นอะไรเนี่ยไอ้เจ้านี่เนี่ย
พินครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิน
ดนตรีแบบนั้นน่ะพี่หวานเขาไม่มองหรอก พี่หวานเขามีแฟนเป็นนักดนตรีนี่
แล้วทำไมด้านหัวต้องเป็นพญานาคด้วยคะหนูเคยเห็นในโทรทัศน์เรียกบ้านไฟพญานาค
เหมือน เด็กที่ชื่อหวานนะไม่ค่อยชอบผมเลยนะครับ เปล่าเปล่าคืออะไรครับ
ไปติวหนังสือกันดีกว่าอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระเลย
เรื่องไร้สาระเหรอ
ผมได้ข่าวว่ามีครูฝึกสอนคนใหม่เข้ามาฝึกงานที่โรงเรียนของเราแล้วนะครับ
ก็แค่ครูฝึกสอนไม่ใช่หรอครับ
หวานเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะเธอยังจะฝังใจอะไรอยู่อีกอะ
ปากแข็งจริงๆคิดก็ว่าคิดสิ
เดี๋ยวเล่นดนตรีให้ฟังเอาไหม
หวานแล้วเรื่องที่เธอจะไปเรียนต่อเธอจะว่ายังไง
จริงสิเธอได้ทุนไปเรียนต่อที่ประเทศจีนนี่
เอกสารของหนูหวานเรื่องการเรียนต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยขอบคุณนะครับ
พี่ว่าถ้าเราคุยกันไม่รู้เรื่องเราไม่ต้องเจอกันอีกเลยดีกว่านะ
เธอคิดดีแล้วนะ ที่จะกลับไปอยู่ต่างจังหวัด